วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสินค้าของกิฟฟารีนนะคะครูวรรณอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้นะคะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดนะคะในสังคมยุคปัจจุบันที่มันมีในเรื่องของภาวะต่างๆค่าครองชีพปัญหา เงินมันหายากนะคะค่าใช้จ่ายมันสูงถ้าเรารู้ว่าสังคมมันเป็นแบบนี้เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวให้มันทันให้เปรียบเทียบกับตัวเองในยุคของไดโนเสาร์เนาะที่สมัยก่อนไดโนเสาร์เนี่ย มันสูญพันธุ์แต่สัตว์ที่มันไม่สูญพันธุ์ก็เพราะว่ามันมีการปรับตัวนะคะมนุษย์เองก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าเราอยากให้ตัวเองอยู่รอดนะคะในสังคมยุคปัจจุบันเราก็จะต้องมีการพัฒนาตัวเองหรือว่าปรับตัวนะคะ แล้วก็สินค้ากิฟฟารีนที่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะสินค้าขายดีแน่นอนก็คือยาสีฟันเด็กนะคะที่ครูวรรณขึ้นอยู่หน้าจอนะคะตัวนี้ขายดีมากๆหลอดละ35 บาทนะคะ